สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมวิวธรรมชาติวิวข้างทางค่ะ จากตัวเมืองชัยนาทสู่ตัวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ แอดจะไปทำธุระเป็นวันหยุด ถือโอกาสเที่ยวและพักผ่อนไปด้วยเลยค่ะทุกคนไปกับเรานะคะ แอดอยู่บนรถค่ะ ถ่ายให้ชมธรรมชาติดูความเจริญของแต่ละจังหวัดกันนะคะทุกคน เราจะได้เห็นเราจะได้รู้ว่าสิ่งต่างๆแต่ละจังหวัดพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ที่เห็นอยู่นี่คือมหาวิทยาลัยอาชีวศึกษาของจังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นอีกสถาบันหนึ่งที่นักเรียนเยอะอยู่นะคะ นี่คือตัวเมืองของจังหวัดชัยนาทค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะชมลองแวะศึกษาลองแวะดูได้นะคะ พักผ่อนหย่อนใจค่ะ การเดินทางถนนสะดวกสบายมากเลยนะคะ กว้างค่ะ ฝั่งละ4 เลนเลยค่ะ เส้นทางนี้สามารถไปได้หลายเส้นทางเข้าผ่านอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองตัวเมืองกรุงเทพและสุพรรณบุรีค่ะ นี่คือ สี่แยกไฟแดงของจังหวัดชัยนาทค่ะ ตอนนี้รถเรากำลังหยุดอยู่ค่ะรอสัญญาณไฟจราจร แอดก็ได้เห็นสิ่งเขียวๆได้พักผ่อนสายตากับต้นไม้ความชุ่มชื้นความชุ่มฉ่ำที่ยังให้เราเห็นเขียวขจีอยู่ในหน้าแล้ง ยังดูแลสวยงามนะคะ ความรับผิดชอบของกรมทางหลวงค่ะหรือแขวงกรมทางค่ะ ถ้าทุกคนมีระเบียบวินัยบนท้องถนนอุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ แบ่งกันไปค่ะ ถนนเมืองไทยแต่ละท้องที่แต่ละจังหวัดสวยงามนะคะ มีความสะดวกสบายให้กับประชาชนประชากร ของประเทศได้ดีค่ะ ทุกที่ทุกจังหวัดทุกคนคงเห็นแล้ว แต่แอดอยากให้เพื่อนบ้านได้เห็นได้ชมบ้างค่ะ แต่ละจังหวัดของประเทศไทยเป็นแบบไหนค่ะ นี่คือจังหวัดชัยนาทค่ะ แล้วนี่คือจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เห็นไหมคะ อาคารใต้น้ำค่ะ เป็นฝีมือของท่านบรรหารค่ะ ศิลปะอาชานะคะ สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้สร้างอุโมงค์ใต้น้ำโลกใต้น้ำให้ทุกคนได้เห็นได้ชื่นชมได้เที่ยวได้พักผ่อน เป็นสิ่งสวยงามของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาอดจะแวะไม่ได้นะคะ เพราะสัตว์น้ำที่นี่สวยงามค่ะ ยังมีให้ชมหลากหลายหลายสายพันธุ์เยอะมากค่ะ ท่านบรรหารได้จัดสร้างอุโมงค์นี้ขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองให้กับพ่อร.9 รัชกาลที่ 9 ที่ครองราชย์ถึง 50 ปีค่ะ บึงฉวากนี้สร้างขึ้น เป็นแห่งที่สองของประเทศไทยนะคะ อุโมงค์ใต้น้ำเนี่ยค่ะ ลองแวะมาอ่านมาดูประวัติกันนะคะ ท่านทำให้ได้จนถึงลูกหลานท่านได้ชมเนี่ยล่ะค่ะทุกคน เป็นสิ่งคงอยู่ให้ทุกคนได้เห็น ได้ชื่นชมค่ะ ได้เห็นชีวิตสัตว์ใต้น้ำ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้แอดมาเจอเขากำลังให้อาหารสัตว์น้ำด้วยค่ะ เห็นไหมคะปลาเยอะแยะเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีทั้งปลาเทโพปลาสวาย มีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ มันเป็นบ่อใหญ่มากๆ เป็นอุโมงค์ที่ยาวค่ะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราประทับใจ ฝีมือคนไทยนะคะ นี่อยู่เมืองไทยนะคะทุกคน เพื่อนบ้านเห็นไหมคะ ความสวยงามสิ่งที่น่าท่องเที่ยวของไทยก็มีให้เห็นนะคะ บึงฉวากนี่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ หลายร้อยไร่เลยค่ะ กว้างค่ะ มีสัตว์น้ำ มีสัตว์ที่เป็นสัตว์บก สัตว์นก สัตว์ปีก มีทุกอย่างเลยค่ะ แล้วยังมีรีสอร์ทให้ได้พักอีกนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาลองมาแวะเที่ยวค่ะ สุพรรณบุรีนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพ ไม่ไกลจากภาคจังหวัดอื่นๆนะคะ สุพรรณอยู่ภาคกลางค่ะ เราจะเห็นความน่ารักของสัตว์น้ำบนโลกใบนี้ เด็กๆอยากเรียนรู้เข้ามาทัศนศึกษา แต่ละโรงเรียนจัดขบวนเข้ามาชมฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ตามเทศกาล แต่ถ้านอกเหนือนั้น เสียค่าเข้าผู้ใหญ่ด้วยค่ะ คนละ 30 บาทค่ะ ถ้าผู้ใหญ่หลายท่านก็คนละ100ค่ะ มันมีหลายโอกาสนะคะ ลองเข้ามาดู เขาจะติดไว้เลยค่ะ เพื่อเป็นเงินเอามาบำรุงรัตนศึกษา หรือเอามาเป็นอาหารสัตว์ค่ะ ในบึงฉวากค่ะ บรรยายตามภาพเลยนะคะ สถานที่นี้เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ ยัน 5 โมงเย็นค่ะ บรรยายด้วยภาพเลยนะคะ ดูปลาความน่ารักความสวยงามกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ